ทางรัฐบาลไทยมาดูแนวทางรัฐบาลไทยครับผม อดงนาเพลินครับอดงนาเพลินครับฝันว่าครับ ฝันว่า มี จ่า ทหารครับที่เป็นภูมิวัด ผู้คุ้มครองแถวนี้ครับ แถววัดเรานี่ครับ มาหาครับมาหาแล้วมากราบชักชวนให้ไปเที่ยวสวรรค์ครับ โอ้ยอาจารย์ว่าไปเที่ยวสวรรค์จังได้บาทนี่บ่เคยไปจักเที่ย เออ ชักชวนไปเที่ยวสวรรค์ครับ อืมบาดนี้ ก่อนหน้าอาจารย์ฝันก่อนเลขหกหนึ่งที่เขาอาจารย์ก็ฝันดีครับ ที่อาจารย์แก้สู้ฟังนะครับ อาจารย์ฝันว่าได้ไปเที่ยว มี ในพรรษาครับ มีผีมีหยังลงมาหลายหลายในพรรษาครับ มีลงมาครับ เทวดาลงมาครับให้ลูกน้องมาเที่ยวอยู่วัดเบิดพรรษา มีญาติโยมเห็น คนย่างไปย่างมาในพรรษายามคืนเขาเจ้ามาใหญ่เขาสากเขาประดับดินเขาเจ้าก็เห็นครับ เห็นผู้ชายย่างแต่ว่า เห็นผู้ชายย่างอยู่น้ำวัดน้ำว่ายามมื้อคืนครับ ตัวนี้ เป็นเทวดานะครับ เป็นเทวดามาเที่ยวครับ เพิ่นบอกครับว่ามาเพิ่นละมาชวนไปเที่ยวสวรรค์ชวนไปเที่ยวสวรรค์ครับ เอ้าก็เลย เอ้าข้อยไปคุ้มผ้าคุ้มแพรเพิ่นเอาขันหามานิมนต์ ขันหามานิมนต์ได้พากันไปครับได้พากันไปครับบัด ไปก็เลยไป ขึ้นไปครับ ไปเห็นไปเห็นบันไดหักครับ บันไดทองหักครับบาดนี้ ไปเห็นบันไดทองหักมึงที่ขึ้นไปจังไดแต่ดอบาดนี้ว่าซั่นเนี่ย หัวขึ้นไปฮอดสวรรค์ครับฝันเนาะครับเนาะ บันไดทองหักครับ อืมบาดก็เลยไปว่าเอ้า เฮาที่ขึ้นไปจังไดบันไดทองคือหักว่าซั่นเว้ากันนะครับเนาะ บาดนี้ เพิ่นเลยเอาอิหยังบุครับอ่าเป็นแผ่นยาวๆมากาดให้เหลี่ยมลุกๆย่างขึ้นไปหา หัวหน้าเทวดาว่าซั่นครับ บาดผมก็เลยไปนั่งอยู่ที่หม้องเพิ่นแต่งไว้นั่ง ภูมิวัดเพิ่นก็นั่งอยู่ข้างล่างครับภูมิวัดกราบได้แต่ว่า พระสงฆ์อย่ากราบเด้อขอรับว่าซั่นเพิ่นว่าขอรับอย่ากราบ บาดอาจารย์เลยว่า เพิ่นบ่ให้พระสงฆ์กราบเนาะอืมบาดนี้ ก็เลย ก็เลย ถามว่าไปจั่งใดมาจั่งใดน้อโอ้ย พวกข้าน้อยว่าซั่นภูมิวัดเพิ่นว่าพวกข้าน้อยอยู่ วัดธาตุแก้วเนรมิตวงเล็บวัดดงนาเพลินอ้อยลงไปเที่ยวอยู่เบิดพรรษาว่าซั่นครับเพิ่นว่าเนาะ อ่าเพิ่นว่าเพิ่นลงไปเที่ยวอยู่เบิดพรรษาลงมาเที่ยวจนบันไดหักฮึ คันที่ว่าบันไดหักกันเพิ่นลงเทวดาลงมาเที่ยววัดเด้อครับเพิ่นบอก อ่าเพิ่นว่าเทวดาลงมาเที่ยววัดจนบันไดหักว่าซั่นครับอืม คุยกันไปคุยกันมาครับเป็นเพิ่นว่าเป็นกบเป็นมนุษย์ที่ลงมาย่างให้คนเห็นอยู่วัด ที่นอนยามมื้อเว้นที่นอนยามคืนเพิ่นว่าเทวดาหัวหน้าเทวดาส่งลูกน้องลงมาจนบันไดหักครับ อืมส่งลูกน้องมาเล่นอยู่วัดธาตุแก้วเนรมิตครับมาเบิ่งของเก่าของแก่เพิ่นมันอยู่นี่หลายครับเออเพิ่นก็ถามหาพระพุทธรูปอีหยังที่นิมนต์ไปเอามาไว้ยังบ่ยังเบิดบ่ได้ใช้อาตมาบ่ได้ใช้อาตมาบ่ได้ไปใช้ดอกยังเบิดทุกอย่างผมก็ว่าอย่างนี้เนาะดีดีดีเด้อเพิ่นว่าเออเพิ่นก็ถามข่าวจามข่าวจาหารมันยังวุ่นวายบ่บ่วุ่นวายวัดสงบลงหลายเท่าวัดสงบลงหลายก็เก่าอ่าพระสงฆ์องค์เจ้าก็ปฏิบัติตัวดีอยู่วัดนะรู้จักทำวัดสวดมนต์ว่าซั่นเด้จาหารว่าโอ้ย่องคักเนาะจาหารย่องเฮาใส่เทวดาซั่นดอกเออย่องคักย่องแน่ว่าซั่น <laughs> เอ้ยเพิ่นว่ามื้อหนึ่งอาตมาย่างไปเห็นกบตาห่างเป็นคืบเนาะนางตาดปาดอยู่โอ้ว่าสิย่างก้งไปจับมาเบิ่งว่าซั่นโดดลงน้ำตามโลดครับ <laughs> กบใหญ่ครับ นี่ครับบาดนั้นนั่งคุยกันไปคุยกันมาครับหัวหน้าเทวดาเพิ่นเลยว่าโอ้เนาะเออเออให้หลายงวดแล้วนี่เนาะพอได้เฮ็ดได้สร้างบ่อาตมาก็เลยว่าพอได้ซื้อน้ำมันได้เครื่องปั่นไฟว่าซั่น <laughs> อาตมาว่าเนาะเออเอาบัดเพิ่นก็เลยว่าเออก็สิลาเพิ่นกลับครับไปนั่งโดนสมควรแล้วครับไปเห็นบันไดหักที่เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยเพิ่นลูกน้องลงมาเที่ยวครับที่ปล่อยลูกน้องลงมาเที่ยวจนบันไดหักว่าซั่นครับบัดเพิ่นเลยว่าเอาสมควรแก่เวลาแล้วก็ให้กลับว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเด้อเทวดาเพิ่นว่าเนาะก็ให้ก็อันผู้วัดขอกลับครับเพิ่นเลยยกมือเพิ่นครับเพิ่นเลยยกมือขึ้นมาสองข้างยกมือขึ้นมาข้างหนึ่งครับแดงกึ่งครึ่งเก้าสามเจ็ดเก้าสามเจ็ดโอ้ยครับนี่แหละครับเทวดาบอกด้วยครับฝันว่าได้ไปเที่ยวสวรรค์เบิดขึ้นมื้อขึ้นครับว่าอ่าจ่าหารพาไปครับจ่าหารพาไปครับสามเก้าสามเก้าหลงเขียนนะครับหลงเขียนก็สิเน้นตัวนี้ครับเน้นเน้นสามเก้าเน้นสามเก้าเออเด้อครับเด้อเนี่ยครับก็จัดคัดก็ผ่านกันครับบ่ได้ว่ากันครับผมนี่ครับแนวทางเทวดามาบอกแนวทางเทวดาเทวดามาบอกครับเนาะเบิ่งเด้ออืมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเก้าสามเก้าสามเจ็ดเก้าสามเจ็ดครับผมเป็นแนวทางเทวดามาบอกครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับอ่าเทวดาบ่บอกครับไปเที่ยวสวรรค์เทวดาบอกครับบาทนี่มื้อเช้าอาตมาไปบิณฑบาตครับอาตมาไปบิณฑบาตบาทมื้อเช้าอาตมาไปบิณฑบาตมีพวกออกผู้หนึ่งมาลัดใส่บาตรครับมาลัดใส่บาตรเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บแอว อ่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเก็บเอวว่าซั่นในฝันเพิ่นว่าขอร้องให้อาตมาเหยียบเอวให้ว่าซั่นครับ ขอร้องให้อาตมาเหยียบเอวให้ว่าซั่นครับอาตมาก็เลยว่าเหยียบเอวให้เพิ่น เพิ่นเลยว่าอาตมาบอกเลขเพิ่นเก้าสามเจ็ดโอ้ยปู่บอกเลขผมเก้าสามเจ็ดเมื่อคืนนี่เอ้า คือตรงกับความฝันข่อยแท้เก้าสามเจ็ดผมก็ว่าจังซี่นะครับเนาะอือ นี่ครับมันคือตรงกับความฝันข่อยแท้เก้าสามเจ็ดว่าซั่นดอกเบิ่งเด้อ ความฝันเทวดาบอกอ่าเทวดาบอกกับ เทวดาบอกกับ อ่าโยมเพิ่นฝันอยู่ในบ้านครับฝันอยู่คนละหม่องครับก็ได้เก้าสามเจ็ดคือเก่าได้เก้าสามเจ็ดคือเก่าไหมผม บ้านนี่ที่เป็นจังไดล่ะครับบัดนี้ครับความฝันเนาะ ก็ได้สามเก้าสามเจ็ดคือเก่าไหมครับเทวดาบอกครับ ฝัน ว่าโยมอยู่ในบ้านครับโยมอยู่ในบ้านเพิ่นฝันครับได้ตัวเดียวกัน เน้นเน้นเนี่ยเลยครับนี่แหละครับ วิ่งเจ็ดก็วิ่งเก้าครับโอ้ยวันหนึ่งหันครับเขาคักเขาเนี่ยนะครับวันหนึ่งหันเนาะครับ วิ่งหกครับอ่าผู้หกหมานก็จะได้สามเด้งนะครับวิ่งหกครับ แล้วก็มาเข่าหกหนึ่งนี่ครับวันหนึ่งหันครับมาเข่าหกหนึ่งปาดครับ เอออาตมากับมาแน่อยู่แล้วครับเออเบิ่งนะครับเด้อ เก้า สามเจ็ดเก้าสามเจ็ดครับผม เก้าสามเจ็ด วิ่งเจ็ดวิ่งเก้าเก้าสามเจ็ดวิ่งเจ็ดวิ่งเก้าครับ เลขเทวดาบอกครับเอ้ามาลงรายวันกันครับบัด มีรายวันให้เบิ่งนะครับโอ้ ห้าน้อยมือแรงเด้อครับห้าน้อยมือแรงครับเอาเบิ้งครับ ชอบก็จัดขัดก็พันห้าน้อยตอนเย็นครับ ห้าน้อยเย็นนี้ครับผมชอบก็ จัดขัดก็พันครับห้าน้อยเย็นนี้นะครับด้วย ลาวพัฒนาลาวพัฒนาเย็นนี้พร้อมครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ รัฐบาลไทยบวกลาวพัฒนา อ่าอย่าลืมนะครับว่า ผู้หนึ่งฝันอยู่ในบ้านอาจารย์ว่าอาจารย์ฝันอยู่ในวัดได้เลขตัวเดียวกันคู่หมู่ครับ อ่าได้เลขตัวเดียวทั้งหมด เอฟ ซี ก็ที่ชอบก็ที่มักชอบอกชอบใจเนาะครับบัดนี้เนาะ อืมฝันกับ ผู้หนึ่งฝันอยู่วัดนะผู้หนึ่งฝันอยู่ในบ้านครับอาตมาฝันอยู่วัด แต่ว่าโยมฝันอยู่ในบ้านครับ ในเลขตัวเดียวกันครับ อ่านี่นะครับ เด้อ อืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับผม
ทันอยู่ดิเนาะ
เออ นะ
ทันอยู่ดิ
หัน เอา
ฟังผู้ใด
เบิ่งนะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเออเอา เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาลาวพัฒนาเย็นนี้เย็นนี้ครับผม อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลย
โห
นะครับเออเอา ญาติโยมเพิ่นกำลังลังเข้ามาครับมื้ออื่นเป็น
ไปล่ะ
อย่าลืมนะครับเด้อมื้ออื่นครับเป็นมื้อ อันนั้นครับอ่าเป็นผ้าป่าวัดดงนาเพลินครับเป็นผ้าป่าวัดดงนาเพลินครับหรือว่าธาตุแก้วเนรมิตครับ
ยี่สามหมู่สี่ เอาให้ บัก เอาให้บักกันนั่นเด้อ
วันพรุ่งนี้ครับผมวันมื้ออื่นนี่นะครับผ้าป่าครับผมโอ้ลืมบอกแต่ที่แรกนะครับเนาะ
บักลูกไส้เพิ่น
ด้วยจานเลยนะครับเป็นผ้าป่าสามัคคีผ้าป่าสามัคคีครับผม
อยู่หันลาน บัก ทองพูนศรีวัด
วัดดงนาเพลินครับผมชอบก็ จัดคัดก็ผ่านกันได้เลยครับเด้อ
ไว้เป็นลูกไส้นั่ง
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกกัน
ชอบก็จัดคัดก็ผ่านครับเป็นลาวพัฒนาครับเอ้า อย่าลืมครับวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดวัดดงนาเพลินมีผ้าป่าสามัคคีครับ
มันนี่หูกูหลาย
นี่เป็นแนวทางรัฐบาลไทยแนวทางรัฐบาลไทย ฝันอยู่บ้านก็ฝันอยู่ในวัดในแนวทางเลขตัวเดียวกันครับโอ
มันของมันข่อยละ แล้วลงมาก็ใส่เว้ย
้